ตอนเช้าหมอแพรกินอีหยัง คำตอบนั่นก็คือกาแฟ กาแฟอีหยัง กาแฟดำค่ะ นี่ และสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือใส่ MCT ตัวนี้เป็นผงสีขาวๆแบบนี้ รสชาติหอมมันอร่อย ใส่แทนครีมเทียม สมัยนี้เขาบ่กินกาแฟ 3 in 1 กันแล้วเด้อ มันมีไขมันทรานส์ที่บ่ดีกับหัวใจและหลอดเลือด ตัวนี้ MCT Oil มันซ่อยเรื่องอีหยังเนาะ มันซ่อยเฮ็ดให้รู้สึกปากอะ กินแล้วมันบ่ค่อยอยากกินหยังอะ เพราะมันไปกระตุ้นความอิ่มในสมอง อันที่สอง มันซ่อยเพิ่มไขมันดีให้ในเลือด เฮ็ดให้หลายๆคนทักกลับมาบอกกันว่า โอ้ หมอแพร ผลเลือดดีขึ้น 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 และที่สำคัญ ก่อนออกกำลังกายนะ คันผู้ใดกินสูตรนี้นะ เหงื่อแตกสะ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 แหม และโดยเฉพาะคนที่กินสูตรคีโตซิส ฮู้จักบ่คีโตซิส คือกินแป้งน้อยมากเนี่ย ตัวนี้มันเร่งกระบวนการเข้าสู่คีโตซิสได้ง่ายขึ้น ไผที่บ่ได้กินข้าวเช้าเลย แล้วกินกาแฟดำกับ MCT Oil มันเฮ็ดให้สมองโล่ง เพราะว่าไขมัน MCT ตัวนี้ มันเฮ็ดให้สมองได้ใช้พลังงานจากไขมัน และทำให้สมองโล่งได้นะคะ หรือจะกินข้าวเช้าให้กินอันนี้ก่อนอาหารเพื่อเร่งการเผาผลาญ คันผู้ใดอยากกินตัวเดียวกันกับที่หมอแพรกินตัวนี้ MCT พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ